สวัสดีครับผม winjaidee DIY นะครับ นี่คือท่อ PVC นะที่ใช้กันตามบ้านนะ ก็มีขนาด สี่ หุน หก หุนนะ อันนี้ก็ขนาด หนึ่ง นิ้วนะ ที่ระบุไว้ข้างท่อด้วยนะ ผมก็สงสัยว่าอ่าขนาดที่ระบุไว้แล้วใช้งานกันมาตั้งนานนะ เขาวัดกันตรงส่วนไหนของท่อนะเออเดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันว่าเนี่ยเนี่ยท่อแต่ละขนาดเนี่ยเออ เขาใหญ่เขาเล็กกว่ากันนะกี่เท่านะเดี๋ยวไปหาคำตอบกัน มาดูขนาดท่อกันนะนี่นี่ที่เขาระบุไว้นี่ ที่ข้างท่อนะนี่คือนะหนึ่งทับสองนี่สัญลักษณ์นิ้วนะครับผมนี่ ก็แปลว่านี่ สี่หุนนะเพราะว่าหนึ่งนิ้วเขามีแปดหุน แล้วยังระบุมานะคือสิบแปดมิลลิเมตรนะครับเออเขาวัดกันตรงไหนนะครับอันนี้ก็จะเป็นท่อนี่นะขนาดหนึ่งนิ้วนะอันนี้ยี่สิบห้ามิลแน่นอนนะครับนี่ท่อเขาก็จะมีนี่หนานะครับอ่า แล้วก็ อันนี้ท่อบางนะฮะ อ่ะเวลามาเทียบกันมาเทียบกันนะฮะท่อหนาท่อบางนะ ด้านนอกนี่เท่ากันนะครับผม เพื่ออะไรนะเพื่อนี่เวลาเขา ข้อต่อนะอ่ะ ไม่ว่าจะอ่ะอันนี้จะหนานะครับอันนี้จะบางก็ อ่ะใช้งานได้ นะครับอ่ะไม่เหมือนกับเหล็กนะครับผมนี่แหมอ้างอิงเหล็กซะหน่อยนะครับผมนี่เหล็กขนาดนี่เดี๋ยว วัดซะเลยนะ นี่ อ่ะขนาดสองนิ้วอันนี้นะนี่ถ้าเป็นเหล็กหนานะเขาจะหนาออกด้านนอกนะครับผมอ่ะเขาจะหนาออกด้านนอก อ่าเขาจะไม่หนาเข้าด้านในนะครับนี่ไม่เหมือนไม่เหมือนอย่างท่อนะครับผมท่ออ่ะ ถ้าเขาหนาเขาหนาเข้าข้างในนะครับเออ มันต่างกัน มาวัดขนาดท่อกันเลยนะว่าเขาวัดกันตรงไหนนะนี่นี่ นี่คือท่อสี่หุนนะ อ่าเดี๋ยวมาวัดกันเลย นะ วัดยังไง นะใกล้ๆเดี๋ยว เอาระหว่างหนึ่งนิ้วถึงสองนิ้วแล้วกันนะจะได้ดูง่ายๆ เท่าไหร่เนี่ย โอ้น่าจะประมาณนี่นะ โอ้ยขยับให้ตรงสิ ประมาณหกหุนด้วยนะเนี่ยนะถ้าวัดข้างในนะหกหุนโอ้แต่วัดข้างนอกเกินอยู่แล้วนะ อ่ะแล้ว มาดูท่อหนึ่งนิ้วดีกว่า อ่า ท่อหนึ่งนิ้วนะครับผมนี่นะ มาวัดตรง ตั้งแต่เลขหนึ่งนิ้วเนาะเออจะได้ดูชัดนะ ข้างในก็สองนิ้วเข้าไปแล้วนะครับอ่า แล้วเขาวัดตรงไหนยังไม่รู้คำตอบเหมือนกันนะแต่รู้เข้าใจว่าเวลาใช้งานนะ ใช้ให้ตรงอ่ากับข้อต่ออ้าวแล้วเนี่ยอากีอากีท่อหนาใช่ไหมนี่เนี่ยมาเปรียบเทียบนะฮะ นี่ ท่อหนาท่อบางด้านนอกเท่ากันอ่ะพอด้านในไม่เท่านี่เราไปวัดดู ลองวัดดูนะ โอ้โห เอานิ่งๆนิ่งๆนะ นี่ก็ล่อไป สองนิ้วกว่าเพราะข้างในบางอ่ะถ้าอย่างนี้นะวัดปริมาณนะ อ่าความจุน้ำมันก็ไม่ได้อีกนะเอาเป็นว่านี่คือที่ใช้ อ่างานท่อ PVC มาก็ตั้งนานแล้วก็ ก็ไม่ หาคำตอบไม่ได้นะฮะ ก็ไม่ต้องหานะเพราะว่าใช้งานได้นะ ใช้ใช้งานได้นี่ต่อท่อน้ำไม่รั่วนี่คือประเด็นสำคัญเดี๋ยวมาพิสูจน์นะเกี่ยวกับ นะนี่ ท่อแต่ละขนาดเอ้าขนาดนี้ล้มไปทำไม <laughs> เนี่ยเอ้าผิดผิดด้านอีกนะนี่นี่นะนี่ที่เตรียมมานะท่อ แต่ละขนาดนะเออว่า เขามีความ จุนี่เดี๋ยวใช้น้ำนะเป็นตัวตวงว่าเขาขนาดเขา ใหญ่กว่ากันกี่เท่าแล้วกันเนี่ยเดี๋ยวมานะลองพิสูจน์นะลองมา ทดสอบกันเลย มาตวงน้ำใส่กันดีกว่านะนี่เดี๋ยวผมเลือกขนาดนี่ท่อสี่หุนนะเดี๋ยวผมจะเติมใส่ ท่อหนึ่งนิ้วแล้วกันอันนี้หลบไปก่อนนะนี่นะนี่ท่อหนึ่งนิ้วนะอ่า เดี๋ยวจะ ไปเติมน้ำมานี่นะ นะครับผมนี่ท่อหนึ่งนิ้ว ไม่มีน้ำนะครับผมเดี๋ยวใส่กลวยไว้ใส่กลวยไว้ นิ่ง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 นะ โอเคนี่ นะครับผมอ่านี้ท่อสี่หุนนะครับนี่ไม่มีน้ำนะเดี๋ยวไปกรอกน้ำมาก่อน กรอกนี่เดี๋ยวกรอกน้ำก่อนครับผมเต็มยางนะฮะ นี่นะน้ำเต็มแล้วนะครับผมนี่ อ่า กรอกไปเลยนะกรอกไปเลย อ่าอย่าล้มอย่าล้ม แน่นะเดี๋ยวไปกรอกมาใหม่หนึ่งแล้วนะครับผมหนึ่งแล้ว นี่นะนี่คือ น้ำนะนี่นะอ่ากรอกไปเลย เต็มอย่างสองแล้วนะครับผมสองแล้วไปเติมมาใหม่ นี่ครับสามนะครับนี่สาม สี่หุนอุ้ยสามล้นแล้วนะ หมดยัง โอ้ยเกือบสามนะเนี่ย อ๋อ โอเคนะได้เกือบสาม อ้าวเดี๋ยวมาพิสูจน์กันต่อ นี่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 ขนาดสามนิ้วนะครับผม อ่าไม่มีน้ำ อ่ะมาตั้งตรงนี้นะเดี๋ยวจะอ่า ตวงนะตวงน้ำใส่ นะ ขนาดหนึ่งนิ้วนี่นี่หนึ่งนิ้วนะเมื่อกี้ ใช้สีหุนเติมไปแล้วนะเออได้เกือบสาม อ่า สามท่อนะเออเนี่ยเดี๋ยวเทน้ำออกก่อน นี่นะครับผมนี่นะ เทน้ำออกแล้วนะครับนะเดี๋ยวไปกรอกน้ำอ่ะ อันนี้ก็ไม่มีน้ำนะอากิอากิความหรือยัง <laughs> อ่ะใส่กลวยเข้าไปนะใส่กลวยเข้าไปปั๊บอันที่จริงไม่ต้องมีกลวยก็ได้ไหมใหญ่อยู่แล้วนะโอเค โอเคเนี่ยตั้งกล้อง ชัดๆมาไปเอาน้ำมา มาแล้วนี่ นะน้ำ หนึ่งเทเลยครับเท อ่า สอง สาม สามแล้วครับสามแล้วครับ จะเยอะไหมเนี่ย สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดแล้วครับเจ็ดแล้วครับ อย่าเยอะเดี๋ยวนาน แปดแล้วครับแปดแล้วครับ ใกล้แล้วแปดแปดแปดไปดูที่แปดกัน ยังยังนะครับยังเดี๋ยวไปเติมมาอีกนะ แปดแล้ว มา อันนี้ นี่นะจะเป็น ท่อนี่ท่อท่อที่เก้านะนี่ เทเข้าไปเลย เก้าแล้วนะครับเอาแค่เต็มเอาแค่เต็ม โอเคนะนี่เก้านะ ยังเหลืออยู่ประมาณนี้เดี๋ยวเทให้ดูเหลือแค่ไหน แปลว่าแปดประมาณแปดเนาะ เทนะ น่าน่าจะประมาณแปด แปดท่อครึ่งนะครับนี่ก็ ก็อยากรู้นะสงสัยก็เลยพิสูจน์นะครับผมก็คลิปนี้ก็เป็น คลิป อ่า อะไรนะคลิปหาคำตอบนะที่สงสัยอยู่นะครับผมก็ ก็คลิปนี้ก็ อาจจะไม่มีเนื้อหาอะไรมากมายนะแต่ แต่มันมันมันสงสัยอะเนาะสงสัยก็ต้องหาคำตอบนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะที่นี่กดติดตามเป็นกำลังใจกันนะครับผมก็ยังมีไอเดียอีกเยอะแยะนะแหมมันเริ่มทำไอเดียมันก็เริ่มเพิ่มขึ้นมานะฮะสำหรับคลิปนี้นะ สวัสดีครับ